โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ
เฮ้ย
<laughs> กันด้วยนะครับก็พบกับผมนะพัด
นะครับ
Roblox CS นั่นเองนะครับยีแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Blox Fruits นะครับ EP แรกนั่นเองยีวันนี้เรามาเป็นซีรีส์ Blox Fruits เลยนะฮะแล้วน้องผมเนี่ยน้องผมใช้ผมบิ๊กมัมนะฮะซึ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่าวิ
น้องผมสุ่มเองแล้วก็ได้บิ๊กมัมนะฮะซึ่งอันนี้ผมอยู่ใน ID ใหม่นะซึ่งคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็น
เวลหนึ่งเวลหนึ่งเวลหนึ่ง
ใช่ตอนนี้ผมเวลหนึ่งจริงๆแล้วผมมีหลาย ID นะฮะ ID นูบี้อันนี้ไม่ใช่แอมนูบี้นะฮะอันนี้
โคตรจะเยอะเลย
ID ต้นกล้านะฮะ ID ผมเองนะฮะ
จะส่งผลให้ส่งผลให้ ถ้ามีเงินพอนะถ้ามีเงินพอจะส่งผลให้
อ้าว
ฮิฮิ
เอ้ย ก็มีเงินพออยู่น้องผมมีเงินพออยู่นะวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นเกม
เอา
Blox Fruits นั่นเองวันนี้เรา
พาฟาร์มก่อนค่อยส่งผล
จะ ทำให้ เวลเท่าไหร่มันจะตันได้ไหมไม่รู้นะฮะก็ต้อง รอดูนะฮะตอนนี้เราก็ต้องรับ quest ไปก่อนนะฮะ bandit นะฮะ confirm โอเคเรา bandit 5ตัว อ่ะมาใส่เข้าไป ต่อสู้มันข้าวอย่าลัดนะ โอเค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 โจโจ
เออ ไม่ร้านหรอก
อย่า ตัวอ้วนมา combo เห็นผมเล่นพิวๆเพราะว่าผมเล่นอยู่แล้วฮะเกม Blox Fruits
ไปฟาร์มตรงอื่น
อ่ะไปไปไป ปื้ม
โอ้ย
โอ้เสียงมันดัง ใช่ไหม แต่คุณผู้ชมน่าจะไม่ได้ยินเสียงมันดังหรอกครับ What the fuck เอาอะไร
โอ้ยฟาร์มตรงนี้
อ๋อน้องผมฟาร์ม น้องผมก็ฟาร์มด้วยโอ้โหน้องผมเวลร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ฮะ
120
น้องผมเวล120ฮะควรไปฟาร์มเกาะมาริมฟอร์ดนะฮะแต่ตอนนี้ผมให้น้องผมมาช่วยฟาร์มแต่ก็ไม่ได้ช่วย
โอ้ย เป็นบ้า
ผมฟาร์มเองนะฮะ <laughs> ตอนนี้ผมฟาร์มเอง แล้วเสียงเกมมันโคตรดังขนาดอันนี้ไม่ได้ใส่หูฟังนะ
ตัด ถ้าใช้หมัดนี่ตายเลยนะ
โอเค มา เสียงหมัด อย่าแหลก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 กระตุกกระตุก combo ไป โอ้เลือดผมลดนิดเดียวเองเก่งเกินไปฮะ
เก่งมาก
โอเค วิว5แล้ว
นี่ต่อยต่อยต่อย
ตอนนี้ฮะเราไปดูเข็มทิศกันว่า quest ผม
เราเปิดเกมที่
โอเคต้องไปรับตรงนี้เหมือนเดิม อันนี้จะเป็นระบบใหม่ของ Blox Fruits นะฮะ ที่มันให้มาเอา quest เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะให้น้องผมไปสุ่มผลให้นะฮะ อ่ะข้าวไปก่อลิงเลยเดี๋ยวผมขอฟาร์มนี้เสร็จก่อนก็ได้อ่ะ นี่ข้าวช่วยฟาร์มหน่อย ช่วยฟาร์มหน่อย
เออ
โอ้โห
เออ ไม่มีอะไรตีข้าวเลยอะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ใช้หมัดไง อย่างนั้นแหละ เอา
โอ้ย
ตายซะงั้น เอาต่อยมันเลย โอเค
มันเหลือครึ่งหนึ่ง
อย่าเหลือรอดเหลือครึ่งหนึ่งรอดเหลือครึ่งหนึ่ง
เพราะว่าถ้าต่อยอีกคือตายเลย
เสียงเกมมันโคตรดังเลยฮะคุณผู้ชมผมขออนุญาตลดลงนะ เสียงแม่งดังมากเสียงต่อยฮะ ต่อยมันเลย เออ อย่างนั้นแหละ โอเคฮะ แล้วก็ต่อยไป โอเค เวล6เวล6ไวมากนะฮะ
ให้น้องฟาร์มให้
โอเคฮะ เราให้น้องผมฟาร์มให้
เอ้ย
ปึ๊บ อ้าว น้องผมฆ่ามันตายหลายรอบนะเนี่ย ใช่เลย อย่า monster warp ได้ สังเกตว่า map ผมเป็นเรียบๆนะฮะ เพราะ map ผมไม่ค่อยโหลด ผมก็เลยใช้ fast mode นะฮะ ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะว่าใช้ fast mode มันจะมีผลอะไรไหมนะฮะ
มาตรงนี้เร็ว
ไม่ใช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 ่ครับปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค โอเค คลิปน่าจะยาวนะฮะ คลิปนี้ยาวแน่นอนอ่ะ โอเค quest สำเร็จแล้ว ฆ่าเลย วันนี้เราจะไปเกาะลิงนะฮะ เราจะไปเกาะลิงกัน
เอ้ยมาเร็วบอสมามันอยู่ตรงนี้เต็มเลย
บอสพะนะ โอเค มานี่ มานี่ ไม่ต้องฟาร์มแล้ว เวล up แล้ว
เอาเหรอ
เวล 8โอเคนะฮะ เราต้องไปเกาะลิงนะฮะ เพราะว่าน้องผมจะสุ่มผลให้ ถ้าได้ผลมังกร โอ้โห ถ้าได้ผลมังกรนี่โคตรดีนะฮะ คุณผู้ชมนะ
เรือฟรีนะ
แต่ถ้าได้ เอา ถ้าได้ผลอะไร ผมจะเอาผลนั้น ระเบิดก็ตาม เอามา ตรงนี้
ซื้อเรือตรงไหนอ่ะ
น่าจะซื้อตรง
เอาเรือฟรีนะ
น่าจะตรงนี้เหรอ อ๋อ ใช่ เอาเรือฟรีนะฮะ <laughs> จริงๆแล้วผมก็ว่ายน้ำได้ ว่ายน้ำจะเร็วกว่า โอเค มา เดี๋ยวผมพาขับเรือไป เอานั่งดิ
แป๊บนึง คือดาบด้วยต้องนั่ง
โอ้โหทีดาโอ้โหเท่มากเลยฮะ ดาบโซโร ไปเกาะกลางไม่ เอ้ยไม่ใช่เกาะกลาง
ตั้งแต่แรกโคตรโคตรชอบโซโลเลยนะ
น้องผมบอกโคตรชอบโซโรนะฮะ
ตอน ดู Blox Fruits หรือว่ากาวพีนั่นแหละ
แล้วตอนนี้นะฮะ เรากำลังจะไปเกาะลิงนั่นเอง เพื่อเป็นการประหยัดเวลาฮะ ตัวบื้อ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงเกาะ ริงกอริล่าแล้วนะฮะ
กอริล่า
โอ้โหแล้วผมโคตรโหดโอ้โห
ตาย
ผมบิ๊กมัม
เอ้ย I am sorry นะเจ้าลิงเพื่อนข้า ข้าต้องมาฟาร์มกับเจ้า
พูดใกล้ๆไมค์หน่อย
ข้าต้องมาฟาร์มเจ้า I am sorry
โอเคนะ โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย ผมไม่ได้มาฟาร์มเกาะลิงนะฮะ ผมแค่มาสุ่มผล โอ้ มีปุ่มให้กดด้วย ตรงนี้ข้างในนี่มันจะมีซังคูดนะฮะ ซังคูดอยู่ในนี้ แต่ไม่รู้ม
เสียงแข็งเสียงแข็งั
นเกิดไหมไม่รู้เอามาดู โอเคไปที่กระเด็น
สมพลเวลาสมพลแล้วกดตรงไหนวะ
เกิดไหม ซังคูด
เอ๊ะ กดตรงไหน
กดอันแรก
อะไร
สุ่มได้ไหมไม่รู้
อะไร
เงินพออยู่ เอาสุ่มดิดูนะฮะว่าน้องผมจะได้ผลอะไรฮะ ผลอะไรอ่ะ ทิ้งเลย ลองทิ้งดู อันที่สองอ่ะ ผลอะไร อันนี้ผมไม่รู้นะ อ๋อ ผลระเบิด มา เอามา เอาผลระเบิดมา <laughs> เอามาเลย ได้ผลระเบิดก็เอาฮะ
โหดไหมอ่ะ
ไม่โหด โคตรกาก
เอา
แค่นั้นแหละ มา
อุ้ยสงนะน่าสงสารเด็กน้อยเบบี
<laughs>
<laughs>
เอ้ผมได้ผลระเบิดแล้ว
จะไปดีใจทำไมบอกว่ามันกาก
ก็ใช่ มันกาก แต่ตอนนี้เราก็ต้องใช้นะฮะ มีผลอะไรก็ต้องใช้นะฮะ ไป
ด้วย
เราตัดกลับไปก่อน แลกกันเถอะไป
โอ้
<laughs> ไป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 มามามา
โอ้ดา
อะไรน้องผมเป็นไรเดี๋ยว
เป็น
แล้วมันก็แหลกโอ้โหแมปโหลด
คน
แมปโหลดแหลกนะฮะ
เป็นคนไงเป็นคน
แล้วเข็มทิศก็อะไรเนี่ย ก็อยู่นี่ก็ถูกแล้ว
โอเค เงินเหลือ 62.843
รับ quest นะฮะ
เอ๊ะเงินเหลืออีกไหมดูให้เนี่ย
เหลือเยอะนะฮะ เงินน้องผมเหลือเยอะ
สุ่มผลได้อีกไหมเนี่ย
ผมต้องรออีก2ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
<laughs> ก็ใช่ไง2 ชั่วโมง
โอชีเตอร์
มาแล้วฮะ เรามาฟาร์มต่อกันโดยใช้ผลระเบิดของเรา อู้ระเบิด อ้าว
โหดมากเลยฮะ
<laughs> เว้ย เฮ้ย
ใช้หมัด
อย่าใช้หมัดด้วย อ้าว อย่า ผลระเบิดเอาไป อย่า
เดี๋ยวทำให้เลือด
ผลระเบิดมีแค่2 skill
จะให้ทำครึ่งหนึ่งให้เลือดเป็นครึ่งหนึ่งนะคุณผู้ชม
อย่า โอ้โห
แล้วมันก็ตาย
แล้วมันก็ตายเพราะข้าว โอเคฮะ ตอนนี้เรา ใช้ผลระเบิดให้เป็นประโยชน์ เฮ้ย เอามารวมกันเลยข้าว โอ้โห อะไรนั่นน่ะ มาดิบาดี้ไอพวกเนี่ยบาดี้ เออโดนไป โอ้ยตัวหนึ่งกระเด็นไปไกลมาก <laughs> เฮ้ยสองตัวนี้สองตัวนี้เอาสองตัวนี้เอาเข้าไปโอเคโดนสองตัวอีกตัวเดียวนะฮะ มาโอเค วิวเก้าวิวเก้าเว้ยอะไรเดี๋ยว มันนี่ผมจะฟาร์มถึงวิว20นะฮะโหดูซิว่าจะเป็นยังไง
แล้วก็ปิดคลิป
ใช่ คลิปมันจบนานแน่นอนอ่ะโอเคมา
<coughs>
ตอนนี้เวล9นะฮะจะ10แล้วฮะโอเค ไวขนาดนั้นเลยหรือ
โอ้ปิดเข็มทิศก่อนแป๊บหนึ่ง
กด stack ฮะโอ้โหมีตั้ง24 1 2 3 4 1 2 3 4เอาไปให้หมดฮะเอาไปให้หมด1 2 3 4 5
เวล20มาปะทะกันไหม
ฮะ
เวล20มาต่อสู้กันไหม
น้องผมบอกว่าเวล20มาต่อสู้กันไหม <laughs> โอเค ก่อนจบคลิปผมจะ PVP ให้ทุกคนดูโอเคไหม โอเคมาเรามาฟาร์มต่อกันนะฮะ
มาเดียวตาจะบอกให้เอ้ยไม่ใช่
อย่า อย่าอย่า ไปไปไปโอเคแป๊บเดียวผ่านมา9 นาทีแล้วฮะอ้าวน้องผมฆ่ามันน่ะโอ้ นี่เขาบอกว่า Attack ไม่สามารถตี player ได้เพราะอันนี้ safe zone นะฮะ
โอ้
แล้วเสียงต่อยมันก็ดังเหมือนเดิมไหมเนี่ย
เมื่อกี้ต่อยจนแหลกอ่ะ
อย่า ว้าตกน้ำเฮ้ยเข้าไปกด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 
สมน้ำหน้า
spam click ฮะ spam click โคตรขี้เกียจฟาร์มเลยอะไรแบบเนี้ย โอเคฮะเรามาฟาร์มต่ออ่ะ
มาแล้วเรามาฮิวเลือดก่อนแล้วมาแล้ว
ปึ๊บ เอามันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มีเยอะอยู่
โอ้โหเยอะมากฮะคุณผู้ชม ระเบิดเอาไม่โดน
แล้วให้หางก่อนก็ได้
โดนไป อย่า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 
อู้หลายตัวมากเลย
หลายตัวแต่เวลไม่อัพฮะเพราะว่าลืมรับ quest เอ้ยรับ quest แล้วแต่ความผิดแล้ว
เฮ้ย ตัวนี้เลือดแดงตัวนี้เลือดแดงเลือดแดง
พูดใกล้ๆไมค์หน่อยมันไม่ได้ยิน
ตัวนี้เลือดสีแดงเหรอ
แล้วสีแดงเดี๋ยวขอรับ quest ก่อนนะฮะ
นี่ไง
เอารับ quest ดิ
โอเคเดียส
กดรัวๆฮะไปเลยเลย
เลือดมันจะส้มแล้วเนี่ย
มันหิวไม่ได้หรอกไอตัวเนี้ย ตาย
จริงนะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเดี๋ยวไปรับเคสมาฟาร์มด้วย
อย่าโดนผลระเบิดปูมโอเค
ขอรับเคสหน่อยตาลุงหนวดแก
อย่าทะลุงหนวดแก <laughs> โอเค เวล 11 แล้ว
แรกแรกกระสโกโร
เวล10น่าจะต้องไปฟาร์มที่เกาะลิงนะฮะ
ก็
ไป
ลิง
เราต้องไปฟาร์มเกาะลิงอ่ะตัวนี้ก่อนเอา
อย่าเพิ่งขอฟาร์ม
quest นี้สำเร็จก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้อันเนี้ยมาตีอะไรเนี่ยลาดนะเนี่ย
ไม่ได้ลาฟาร์ม
โอเค
รับ quest ด้วย
สองตัวแล้วนะฮะ โอ้ยอะไรเนี่ย อย่าลาดดิ โอ้อะไรวะ ออกไปถ้าไม่ได้ฟาร์มอ่ะโอ้โห
ฟาร์มอยู่เนี่ย ขึ้นสี่ตัว
ฟาร์มอะไรมัน <laughs> ไม่ขึ้นหรอก
นี่ไงสี่ตัวเนี่ย ขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้นแค่4ตัวนะฮะ เอาแหลกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยว้ายว้ายว้ายโอ้ยภาพสั่น
โอ้ย
<laughs> โอ้ยภาพสั่นอีกตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายอยู่ไหน
ภาพแรกของน้องไม่เคยสั่นขนาดนี้อ่ะ
โอ้ภาพโอ้แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชกมันเข้าไปอ้าวตกน้ำฮะตกน้ำแล้วก็มาเกิดตรงนี้ ผลระเบิดปิดฉาก แต่เวลก็ไม่อัพ
ไปแฟมก่อลอง
ไปฮะไปแฟมเกาะลองฮะ มาฮะเราไปฟาร์มเกาะลิงกันตอนนี้ผมยังไม่มีฮาคิเงิน 3,000 แล้วไป ซื้อเลยฮะดาบฮาคิของเรา คูตัสเลยฮะอ่ะ
โอ้ฉันจะถือดาบ
1,000 บาทยี่ได้ดาบคูตัสแล้วนะฮะ
เลย โอ้นี่ไง
นี่คือการอ่านเดาๆของผมนะฮะดาบคูตัสนะครับนะโอเคไปเราไปกัน
ซื้อฮาชีได้หรือเปล่า
ว้ายว้ายว้ายตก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 
เรา
ผมว่าซื้อเรืออื่นดีกว่า
โซโล
ว้ายอะไรเนี่ยเฮ้ยมันตอนตกน้ำแม่งโคตรโคตรแหลก
และที่สุดในโลกที่ฉันเคยเจอ
และผมก็จะตาย
ตายจริงด้วย ตำหน้า
โอเคตายจริงๆด้วยนะฮะ
<laughs> ทำหน้า
อะไรวะเดี๋ยวเฮ้ย ต้อง เข้าไปในเรือฮะแม่งแหลกมากเลยฮะ
ผู้หญิงโชว์อะไร แต่ว่าอ้วน
<laughs> ทะลุออกมา
ผู้หญิงโชว์อะไรแบบ โอ้ทะลุเสื้อ
โอเคเราจะเอาเรืออื่นนะฮะ
ว้าว
ใช้เรือนี้เซรีบันซา
เอาเรือฟรีมาแล้วไง
เนี่ยเอาเรือ300 บาท
ทำให้มัน
โอ้ยข้าวออกไป โอ้นี่ไม่ได้อันนี้ลัก เอาเรือออกไปงั้นซื้อไม่ได้นะเนี่ย <laughs> โอเคเอาเรือออกไปโอเคงั้นจะซื้อเรือแล้วนะ เรือ300 บาทนะฮะ ดูซิว่าจะได้แค่ไหนไป โอเคแมปไม่โหลด
น้ำคือสิ่งอันตรายที่สุดในโลก
ใช่น้ำมันคือบอส
ใช่
<laughs> น้ำคือบอสที่อันตรายที่สุด ไปเราไปเกาะลิงกันฮะ
บอสที่ทำให้เราตายได้ตลอดเวลา
ไม่มีการประหยัดเวลาฮะกันไปเกาะลิงฮะช้าแน่นอนฮะไป
ต่อเบอร์
โอเคครับตอนนี้เรามาถึงเกาะลิงแล้วไปลงมา
ไม่
เรา set spawn ก่อนเลยฮะอันดับแรกถ้าไม่ set spawn เราก็ไม่ได้อะไรเลย ไป spawn active ฮะไป
เออฉันให้คุณกินลูกเดียวดีกว่า
อันนี้เกาะลิงเกาะที่คนมาส่งผลนั่นเองนะฮะ คือในนี้
ขี้เกียจสาวสเปซแล้วเนี่ย
มีคนไหม ในนี้มีคนอยู่คนเดียวนะฮะเพราะนี่คือซื้อคนน้อย
เอา
น้องผมน่าจะเป็นบ้านะฮะตอนนี้เราไป
เย้
รับ quest กันดีกว่า
อุตส่าห์ส่งผลให้
หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้าโอเคพอดีเลย
ต่อยลิง
ต่อยลิงให้หน่อย โอเคต้องไปรับ quest ก่อน
วายุ
ปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บปึ๊บอ้าวอ้าว double jump อ่ะอ้าวอะไรเนี่ยเฮ้ยขึ้นยากนะเนี่ย โอเคขึ้นมาแล้วโอเคตรงนี้เรารับ quest monkey ไปฮะเวล10โอเค6ตัวซึ่ง monkey ก็เวล12เอ้ย14นะฮะเอาแล้วน้องผมไปฟาร์มมันอยู่ไหนเนี่ย
ว่าอยู่ทำไมมันต่อยไม่ได้มันต่อยไม่เข้าอ่ะ
อ๋อนี่ไงน้องผมฟาร์มอยู่นี่ไปเลย
อ้าวเลย
เย่
เลือดเหลืองแล้วเนี่ย
โดนมาเลยโดนมาเลยเดินได้ได้ได้
ขนาดเวลเยอะกว่า
ยายยายยายเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
อาเซเลกาลงกงกง
เย่ มีอัพเป็นร้อยเอ้ยไม่ใช่112โอ้โห อ้าวแล้ว
เกือบแล้ว
น้องผมไปไหนแล้วล่ะ
ก็อยู่นี่
อยู่ไหนวะ
อยู่นี่
อ๋ออยู่นู่นฮะ
เราตายก่อนนะเนี่ยลิงจะฆ่าตาย
ย่า โอเคมันตายแล้วฮะ
ใช่ผลอะ
ขี้เกียจ โอเคนะฮะ ไป
ผลมันกากกว่าหมัดงั้นเหรอ
ใช่ผลโคตรกาก นะฮะ โอเคได้259 บาทนะฮะแล้วก็แหลกฮะ ใช่กล่องให้ไปแล้วมันก็แหลกอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมก็ต้องทำความเข้าใจนะฮะ อ้าว <laughs> ตาย
เฮ้ย อ้าวพร้อมกันเลยอู้
อ่ะมา เราไปฟาร์ม
นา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 มี
ลิงตัวต่อไปนะฮะ
เอเอ
น้องผมไปไหนอีกมันไปฟาร์ม ตัวไหนวะ เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นน้องวะ
อยู่นั่นไง
อ๋ออยู่นี่ไง
จะตายอยู่แล้ว
ไปเลยดาบ อ้าวไม่โดนใช้ดาบหน่อยฮะ
ดูเลือดกับเลือดตัวเองดูเลือดน้องกับเลือดตัวเองดิ
โอ้โหกูตักกันฆ่าเลยฆ่าฆ่าไม่ได้ลืม20ก่อน
ฮ่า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 
ตอนนี้นะฮะเรื่อง12นะฮะใกล้
อ้าวตาย
ความจริงแล้วนะ
เพราะว่าเราฆ่าตัวตายไง
อ้าวฆ่าไปทำไมฆ่าตัวตายทำไม
เลือดน้อยไงอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
โอ้
ชาวเฮ้ยใครฆ่าอาลองไหมฆ่าอาลองไหมให้น้องผมฆ่า
ยได้ได้ได้
โอเคน่าจะ
อีอาลอง
ได้อยู่ฆ่าอยู่เกาะกลางมาขึ้นเรือขึ้นเรือ
ไอ้อีโอ้ว่า
เร็วขึ้นเรือขึ้นเรือฮะ ไปเกาะกลางกัน
กะลิกะลาเก ตู
อ้าวแล้ว เลขคนหนึ่งเขาจะมาตีไหมน่าจะไม่นะ
รีบไปรีบไป
มันก็ถึงแล้วเนี่ย
เอออยู่ไกลมาก
มันอยู่ใกล้มากนะฮะ แล้วก็ต้อง set spawn ก่อนนี้ด้วย เฮ้ยเออ โอเค ตรงนี้
โอ้อยู่ไกลมาก
แหละ ให้น้องผมช่วยนะฮะ ในการตีอลอง
โอ้ยไม่อยากเอาดาบนั้นนะไม่อยากเอามีดอันนั้นอยากเอาแบบ
โอ้โห ผมอยากได้ดาบอลองมากนะฮะ ตอนนี้เพราะมันมีโอกาสได้หลายหลายอยู่นะฮะ
ตอนนี้ไม่อยากได้
ไป
จะเอาดาบอะไร เอออะไรนะ
มา set spawn นะฮะ แล้วก็โจมตีมันไปก่อนฮะหนึ่งดอกฮะ โอ้โห โดนล็อกล็อกล็อกเลือกฮะ เลือดลดหนึ่งฮะ โอ้โห ให้น้องผมโจมตีไปเลยฮะ โอ้แล้วตอนนี้
เฮ้ย
แหลกมาก น้องผมโจมตีแหลกแหลกอ้าวตาย
อู้
<laughs>
เฮ้ยจะตายอยู่แล้วเว้ย
เอา เอาน้องผมลุยเดียวฮะ ลุยเดียว เอายิงระเบิด
ซอยแน่อ้า
ไม่โดนฮะ
ยกระโดดกระโดด
ยิงไม่โดนระเบิด อ้าวโดนมัน โดนไปฮะ
ไปฮาคิฮาคิ
ว่ายแหลกเรียบร้อยฮะ
เออ อุ้ยเลือดเหลือน้อย
โอ้ยน้องผมน้องผมน้องผมตาย ตาย
อีเลือด
โดนโดนโดน
อีเลือดมันไม่
ยาอ้าว
บอลตัวนี้มันกาก โอ้
ยาโดนไปฮะ ผมยังไม่ตาย ผมยังไม่ตายไอ้ผมจะตายไหม ไม่ตายฮะ ยังไม่ตายเติม combo ไป
โอ้โอ้บินติดบัก
ไปเรื่อยๆฮะ มานะฮะ เพื่อเป็นการประหยัดแล้วฮะ ผมจะเร่ง speed ฮะ ไป จะตายแล้ว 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 เอามาเลย เย้ โย โย เย้ เอาเว้ย yes
โอ้ก็ขึ้นโคตรเยอะอ่ะน้องขึ้นน้องไม่ขึ้นเลย ขนาดตายยัง
<laughs> โอ้คุณผู้ชมครับ
โอ้ยเวล 15เลย
เย้ แต่ผมไม่ได้ดาบนะ
ฮ่าฮ่า
โอ้โห skill ดาบตันเลยฮะ เอาว่า โอ้โห42 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้โห คุณผู้ชม เอาว่ะ เล่นมา 24 นาที เอาว่ะ เอายังไงวะ โอ้โห คุณผู้ชมครับ เอาว่ะ เวล up ถึงเวล 25 ครับคุณผู้ชม
มา PVP กันเร็ว
ตอนนี้ฮะผม PVP กับน้องผมได้แล้วแต่ผมน่าจะตายนะฮะเพราะน้องผมใช้ผลบิ๊กมัมแล้วมันมีตัวฮิวอยู่นะฮะเดี๋ยวผมขอเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย อ้าวต้องปีนบันไดฮะ โอเคมาเก็บกล่องฮะ โอ้ได้800 บาท <laughs> ตอนนี้ เอ้ยเอาว่ะค่าอารอง ผมเป็นคนปิดฉาก โอเคฮะ ได้เวลา PVP ฮะแต่ตอนนี้อันนี้มัน safe zone นะฮะ
เปิด PVP
อันนี้บอก PVP มา งั้นลองดู
เอ้าเปิด PVP ตรงไหนนะ เออตรงนี้เหรอ
อย่า PVP เลยอย่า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 
เฮ้ย
เข้าเปิดแล้วเข้าเปิดอ้าว
ชนะคุณผู้ชม
โอ้คุณผู้ชมน้องผมชนะเอาว่ะ
เออเงือกว่าเลือดเหลือแค่ลดแค่นิดเดียวนะแต่ตายเลย
โอ้โหตายใครตาย
พี่ไง
เออก็ใช่ไม่ได้ลดนิดเดียวหรอก เพราะไอดีไม่มันลดเยอะอยู่แล้วอ้าว
ฮะ
ผมว่าจะขึ้นไปปิดคลิปอยู่ข้างบนเนี่ย เพราะคลิปนี้มันยาว
เอ้ยไม่รอกันเลย
แม่งอะไรอีก
บินขึ้นไปแบบเท่ๆดีไหม
ตา what the fuck
ต่ออะไรคือต่อ ว้ายว้ายว้าย
โอเคขึ้นมาได้แล้วฮะ มาให้น้องผมขึ้นมา
เอ๊ะ อยู่ไหนวะ
โอเคนะ ครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนภัส Roblox ซีด้วยนะครับวันนี้เราก็มาเล่น Blox Fruits นะครับ EP 1นะครับ EP 2นะฮะผมจะเอาให้ถึงเวล30มันก็ไวไป ผมจะเอาให้ถึงเวล50เอ้ย40ดีกว่าฮะ โอเคไปสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ สำหรับวันนี้นะฮะ สวัสดีคร
มานี่จะฆ่าแก
ับ อ้าวไม่ตายไม่ตายไอ้ดีดี ดีอ้าว